สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ เรามาอยู่กับฟิโลใบเลื่อยด่างนะครับตอนนี้ เดี๋ยววันนี้จะพามาดู ศัตรูที่สำคัญของต้นไม้เรานะครับ นี่เห็นไหมครับ กล้องไม่ชัดอีกแล้ว อืมนี่ครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่เป็นไข่ ของผีเสื้อกลางคืนนะครับ ผมเคยเจอตอนที่เขาเป็นตัวออกมา ก็จะกลายเป็น เป็นหนอนบุ้งนะครับ บุ้งที่มีขน ตัวเล็กๆก็จะไข่ขนาดนี้ก็จะเต็มเลย จะมีจำนวนเยอะมาก ก็ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นตัวก็จะกระจาย ทั่วโรงเรือนเลยล่ะ ก็อันตรายมากนะครับสำหรับพวกหนอนพวกบุ้งพวกนี้ จริงๆถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลงฉีดอยู่อย่าง สม่ำเสมอฉีดอยู่เป็นประจำอ่ะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร แต่ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ฉีดยาพวกยาฆ่าแมลงไม่ค่อยอยากฉีดพวกสารเคมีมาก ก็เลยเจอปัญหา ผีเสื้อเขามาวางไข่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเขาก็จะกิน ใบ นะครับยิ่งใบอ่อนๆอย่างเงี้ย ก็จะชอบมากเลยก็จะกิน หมดแล้วก็ กระจายไปทั่วโรงเรือนนะครับ ก็อันตรายมากถ้าเราเจอวิธีการแก้ปัญหา การแก้ปัญหา ง่ายๆเลยก็ถ้าถ้าเจอตอนเป็นเป็นไข่อย่างนี้ครับ กรณีที่เราเลี้ยงไม้จำนวนไม่เยอะเราก็แกะออกเลยเนี่ย เนี่ยออกมาเป็นแผ่นเลย เสร็จแล้วก็เอาทิ้งน้ำไป เขาก็จะได้ไม่ออกมาเป็นตัวมากินต้นไม้เรา แต่ถ้า สำหรับใครที่ปลูกต้นไม้จำนวนเยอะๆ แล้วก็กลัวว่าจะอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้แล้วเขาเป็นตัวขึ้นมานี่เราก็ จะ ควบคุมลำบาก เราก็ต้องใช้ยาฉีดอยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอครับ พวกยาฆ่าแมลงทั่วๆไป ก็จะป้องกันได้ เนี่ย เนี่ยโอเคชัดแล้วเห็นที่เป็นจุดดำๆตรงกลางไข่ไหมครับมา อันนั้นนะคือเขาใกล้จะเป็นตัวละ แล้วก็แกะออกมาทิ้งไป ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นี่ ยาหลายๆอย่าง ควรจะต้องฉีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกันเชื้อราอะไรต่างๆ เพราะว่าช่วงหน้าฝนจะมีโรคค่อนข้างเยอะ อืมอันนี้เราก็จัดการเรียบร้อยแล้วสำหรับ ไข่ของเจ้าหนอนผีเสื้อกลางคืน ก็วิธีการจัดการง่ายๆ กรณีที่เราเจอ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือบางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้หมดได้ทั่วถึง ก็สิ่งที่ดีที่สุดเราก็ใช้ยาฉีดครับ พวกยาฆ่าแมลง จริงๆสารเคมีก็ไม่ค่อยอยากใช้ จริงๆถ้าใครจะใช้พวก พวกชีวภาพนะครับ อย่างเช่นไข่หนอนเมื่อกี้นี้ถ้าจะใช้เป็นน้ำส้มควันไม้เราต้องฉีด ฉีดก่อนที่จะเจอนะ เขาก็จะช่วยป้องกันได้ แต่ว่าถ้าเราเจอแล้วฉีดแล้ว เขาอาจจะไม่ได้ไปฆ่าตัวหนอนหรือไข่ที่กำลังจะเป็นหนอนครับ แต่ว่าเขาจะไปช่วยตัดระบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัดวงจรชีวิต ตัดวงจรชีวิตของพวกสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น พวกหนอนพวกอะไร เราก็ต้องฉีดอยู่ตลอดเวลาฉีดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันนะครับ พวกน้ำส้มควันไม้ก็จะช่วยได้ในส่วนหนึ่งในเรื่องของการป้องกัน ถ้าใครไม่อยากใช้สารเคมี อืม โอเค วันนี้ก็พามาดูปัญหา กรณีเจอพวกไข่หนอน ไข่บุ้งที่จะมากินต้นไม้เรานะว่ามีวิธีการจัดการง่ายๆ ส่วนวิธีป้องกันก็เป็นการฉีดยาป้องกัน แค่นั้นเอง โอเค สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ากล้องไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ช่วงนี้ <laughs> รอ รอกำลังเก็บตังค์ซื้อกล้องตัวใหม่อยู่ครับ อันนี้ใช้มือถือถ่ายก็ทำตกเลนเลนแตกหมดละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมานำเสนอก็เดี๋ยวซื้อกล้องใหม่ภาพชัดๆสวยๆก็จะมาถ่ายให้ชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ